สวัสดีครับ ผมนายปิวรา ณ นครครับ
สวัสดีครับ ผมนายดนุพลมิสาครับ
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องระบบภายในของรถ Tesla นะครับ โดยส่วน User Interface แรกนะครับ จะมีด้วย Interaction นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว Ergonomic นะครับ จะเป็นการศึกษาทางกายภาพของการปฏิสัมพันธ์นะครับ หรืออาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าเป็นปัจจัยของมนุษย์นะครับ ว่ามนุษย์เราทำอะไรเป็นประจำนะครับเราก็จะจดบันทึกสิ่งนั้นไว้เพื่อที่จะสร้างสิ่งที่อำนวยความสะดวกขึ้นมานะครับ ส่วน concept นะครับ เป็นง่ายๆเลยครับ ก็คือรถที่มีความมีความสะดวกสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียง ระบบการโทร ระบบนำทาง หรือแม้แต่ระบบ autopilot นะครับ ส่วน Cognition นะครับ จะเป็นปัจจุบันเนี่ยจะมีการคิดและออกแบบมากมายนะครับ ไม่ได้มีแต่ตัว ยู ไอ นะครับ มีทั้งตัวฮาร์ดแวร์ด้วย แล้วก็ยังมีการได้นำตัวปัจจัยอีก หก อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการการให้ความสนใจ การอ่าน การพูด การฟัง หรือความจำนะครับ และการมีเหตุผลเพื่อตอบเพื่อให้ได้การตอบโจทย์ให้กับผู้ใช้ได้มากที่สุดนะครับ ในส่วนถัดมานะครับ จะเป็น Problem Space นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ คือเราต้องการที่จะเพิ่มระบบคำสั่งด้วยเสียงนะครับ ก็คือว่าเราพูดอะไรก็จะมีการตอบโต้กลับมาจากตัวรถนะครับ เพื่อให้ได้ความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถปรับตัวหน้าจอได้ครับ ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอน หรือจะปรับเอียงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ข้อสองนะครับ การที่เพิ่มความสะดวกสบายในรถเนี่ยครับ จะช่วยลดอุบัติเหตุได้ในระดับหนึ่งครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องเอื้อมมือไปปรับนู่นปรับนี่เลือกเพลงหรือใครโทรมาแล้วเราต้องละสายตาจากถนนไปดูครับ แล้วก็ข้อสามนะครับ ในในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเราครับ ยังมีการเกิดอุบัติเหตุ ที่เกิดจากการคุยโทรศัพท์ หรือเลือกเพลงเลือกสถานีวิทยุต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเรามีฟังก์ชันตัวนี้เข้ามาเนี่ย ก็น่าจะช่วยลดตัวอุบัติเหตุได้ในระดับหนึ่ง
โอเคครับ ในส่วนต่อมาครับ Conceptual Framework จะประกอบไปด้วย สี่ อย่างนะครับ ก็ หนึ่ง ตัวจอด้านหน้าครับ จะไม่สามารถปรับแนวได้บางครั้งทำให้ผู้ใช้เนี่ยรู้สึกเกะกะหรือไม่ถนัด สอง ถ้าตัวจออยู่ในแนวนอนเนี่ยอาจจะทำให้ผู้ขับไม่ถนัด เพราะรู้สึกว่าเกะกะนะครับ ในบางสถานการณ์นะครับ สาม สามารถแก้ไขได้โดยการทำหน้าจอให้มันหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ และเพิ่มความแข็งแรงทนทานเข้าไปนะครับ สี่ ผู้ขับรู้สึกว่าหน้าจอไม่เกะกะสามารถปรับได้ตามสะดวกตามความต้องการนะครับ ครับในส่วนต่อมาครับ Design Principle หรือการปรับปรุงนะครับ ก็เราจะเพิ่มระบบการสั่งการด้วยเสียงเข้าไปนะครับ โดยการเพิ่มตัวไมโครโฟนที่ตัวหน้าจอครับ แล้วก็แก้ไขตัวหน้าจอนะครับ ให้สามารถหมุนหน้าจอได้ตามความต้องการของผู้ใช้นะครับ
ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ